ตอนนี้เรากำลังเดินไปสถานีวัดมังกรเพื่อที่จะไปสถานีอิสรภาพที่อยู่ ฝั่งธนบุรีและเดินไปวัดอรุณกันเพราะว่า เพราะว่าตอนนี้
เพราะว่าตอนนี้
น้ำ น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาแรงแรงมาก
มาแล้ว
เราก็เลย เราก็เลยไม่อยากข้ามเรือเราก็เลยจะไป โดย เอ็ม อาร์ ที แทน
ใช่
เดี๋ยวเราหาเส้นทางไปกัน อันนี้เราออกจากที่พักเรากำลังเดินที่ สถานี วัดมังกร อันนี้เราได้กด จากวัดมังกรไปสถานี
อิสรภาพค่ะ
ภาพ ในราคาคนละ ยี่สิบเอ็ดบาทข้ามไปฝั่งธนได้เดี๋ยวเรา
ยี่สิบเอ็ดบาท
ไปดูน้ำฝั่งธนกันดีกว่า <laughs> ลุ้นว่าเราจะเจอน้ำหรือเปล่า
ลุ้นว่าจะเจอน้ำหรือเปล่า
เพราะว่าวันนี้เขาบอกว่า ฝนจะตก สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
อ่ะ อันนี้คือชานชาลาที่หนึ่ง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่เป็นวันหยุด ไม่มีคนเลย เส้นนี้ไปถึงท่าพระแต่เราจะไปที่อิสรภาพ
สถานีต่อไป สถานีอิสรภาพ Next station อิสรภาพ
เดินพร้อมเดินพร้อม เดินพร้อม วันนี้จะพามาเดินมาราธอนนะคะ
เดินมาราธอนค่ะเมื่อวานขาลากไปแล้วค่ะ
<laughs> สี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงอยู่ในงานหนังสือค่ะ ขาลากไปเลยค่ะ
สถานีอิสรภาพ อิสรภาพ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ อิสรภาพ Station. Please mind the gap between train and platform.
สถานีอิสรภาพเย้ตรงนี้เราเย้ตอนนี้เราก็ข้ามมาฝั่งธนแล้วเย้
เฮ้ยนี่เหรอ
ขึ้นไหนก็ไม่รู้ขึ้นไปก่อน <laughs> ไป นะเขาวง
ใช่
หรือว่ามันมีบันไดเลื่อนไป
แต่ถ้าเกิดเรายังไม่ทันออกมา แล้วแบบมันหนีบเราแบบอยู่ทำไง
ขึ้นทางนี้ปะเนี่ยทางออกสอง ทางออกที่สอง ไป อันนั้น <laughs> เหมือนตอนขึ้นทางนู้นเหมือนตอนที่มาสอบเลยอะ เราออกจากสถานีแล้วเราก็เดินตรงมาเลยเขาบอกสิบนาทีใช่ไหม
ใช่
ก็เดินตรงไป แล้วขึ้นสะพานลอยตรงแยกโพสามต้นข้ามไปฝั่งนู้นเพราะตามตามแมป บอกให้เราข้ามไปฝั่งนู้น นี่นะเราข้ามเรือก็จบแล้ว แต่ก็ยังว่าตอนนี้น่ากลัว
เสี่ยง
เจอแล้วพระปรางวัดอรุณ อ่าล่วงแล้วล่ม อยู่นั่นเดี๋ยวเราจะเดินเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนั้น ไปกันเถอะทุกคน
ไปจ้า
เรามีแรงเดินแล้ว
เราไปได้
สะพานลอยมาเราจะเจอ บ้านวังเดิมอันนี้เป็นเกสต์เฮาส์ที่อยู่ตรงหัวมุม ชุมชนกุกุลีจีนขาวจะมีขนมโบราณโบราณอยู่เดี๋ยวจะพากินขนม อ่าแล้ว ชี้มาทางนี้
นี่เหรอ ไปนี่เหรอ
ใช่ไหม ป้ายนี้มันชี้มาทางเนี้ย เอาใหม่ คุณยายคุณยายบอกว่าให้เดินไปสุดทางแล้วเลี้ยวเลยทะลุถึงได้
เรา ใช่
ซอยที่มีป้ายว่าเลี้ยวเข้ามาวัดอรุณแล้ว สุดทางเราจะเห็นทางเลี้ยว
หรือไปข้างหน้า ทางไหนอะ
ซอยไหนวะ อ่าอยู่นี่เปล่า
ใช่ปะ
วัดอ่ะ วันนั้นน่าจะเป็นซอยตันถ้างั้นต้องเลี้ยวนี่
ใช่ปะ นี่ไง ตรงไป
นี่ไงทางเข้าวัดอรุณ
ตรงไปเลี้ยวซ้ายแรก
อืม พอเรามาถึงสี่แยกเราก็ต้องรอข้ามไปฝั่งนู้น ไปเร็วไปเร็ว รถนะฝั่งนู้นนะ
ฮะ ไปสิ
ไปให้กันไปก่อน เย้ ใส่มาตั้งแต่เกิดนี่เราเข้ามาในวัดอรุณแล้ว เย้รอบนี้เราพามาได้แล้วโดยโดยที่ไม่ต้องข้ามเรือด้วย
ใช่ แต่ถ้าเกิดข้ามเรือมันจะเป็นอีก feel นึงไง
อืม อันนี้เราเราลองเปลี่ยนมาใหม่
เปล่า
เราทางเรือไม่ได้แล้วเราก็หาทาง มาจนได้จาก TikTok
หาทางมาแล้ว
อรุณมัน นี่ไม่เคยเห็นวัดอรุณมุมนี้เลย ตอนนี้เราเดินมาเพื่อเข้าเพื่อที่จะเข้าด้านหน้าพระปรางนะฮะ ต้องเดินอ้อมฝั่งนู้นคือ ถ้าคนมาเรือจะข้ามมาจากฝั่งนู้น ท่าเตียนใช่ใช่ท่าเตียนท่าวัดอรุณ ถึงแล้ววัดอรุณ ภารกิจต่อไปเราไปหาไอ้เหมียวของอโปกันว่ามันอยู่มุมไหนของพระปรางกัน
จ้า จ้าไป
เจอแล้ว
เราเจอแล้ว เราเจอน้องแล้ว
ซึ่ง เราเจอน้องแล้วแต่คือเราเดินรอบพระปรางเลยจริงๆน้องอยู่แค่ด้านหน้านี่แหละทุกคน เดี๋ยวคนมาจากทางนั้นใช่ไหมหรือมาจากประตูนี้น้องอยู่ประตูข้างเข้ามาแล้วเจอน้องอยู่ตรงนี้เลย
เจอน้องอยู่
mission ที่หนึ่งตามหาไอ้เหมียว
สำเร็จไม่มามาหาทันมอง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 มาหาน้องเหมียว อยู่ไหนอยู่ไหน
เมื่อกี้เข้าไปในห้องอันนี้มาขายของที่ระลึกกับบูเช่าบูชาพระแต่เราไม่ได้เช่าพระแต่เราได้อันนี้มา
แล้ว เราก็ได้นี่
แมกเนต
แมกเนตน่ารักมาก
สี่สิบห้าบาท
แวะมาอุดหนุนนะคะ ดีมาก
แล้วก็เขาได้น้ำหอม
แล้วก็มีน้ำหอม
เพื่อนไม่ได้น้ำหอมของวัดอรุณมา
อืม
อันนี้ไซส์สิบ
ไซส์ สิบมิลลิลิตรราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
มิลลิลิตร ร้อยห้าสิบ
บาท
อ่ะแล้วมีไซส์ใหญ่ด้วยประมาณสองร้อยกว่า
ใช่ประมาณสองร้อย
สองร้อย
ห้าสิบ หรือสองร้อยเก้าสิบ
สอง
อะไรสักอย่างนี่แหละ จำไม่ได้
สองร้อยกว่าบาทเนี่ยมีหลายกลิ่นมันมา
หอม
มาลองดมกันได้ ต่อไปเราจะไปวัดกัลยาณิมิตร ไปกันดีกว่าเย้
คนมองพอดีเลยอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดกัลยาณิมิตร
นี
หรือวัดห่ลวงพ่อโตสัมปากง นี่ไป วัดเกิดเป็นแบบนี้ จับนะอย่าจับ โอเคค่ะ เราเจอแล้วในอีกหนึ่งฉากในคินพอสแต่ก็เหมือนที่วัดอรุณเลย ที่วัดอรุณมีรถ ที่นี่มีกลวยส้มตั้งอยู่
ตลอดทาง
ตลอดทางเลยค่ะ น่าจะเป็นเพราะน้ำท่วม เขาเลยมากั้นนี้ไว้หรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้เห็นข่าวว่าน้ำท่วมที่นี่อยู่เหมือนกัน นี่เอาธูปเทียนตรงนี้ ต่อไปตอนนี้เราอยู่ เราอยู่อิสรภาพ เราจะไปสนามชัย คนละสิบเจ็ด สิบเจ็ดบาทสองคน สามสิบสี่ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่วัดพระแก้วและวัดโพธิ์ แต่เราเดินผ่านหอกองพอดี นี่คือหอกอง หอกองจะมีสามชั้น ตรงนู้นจะเป็นหอนาฬิกา อืม แล้วตรงข้ามหอกองก็คือวัดโพธิ์ที่มีซอยเลี้ยวเข้ามาตรงนี้ อืม โอเค เดินมาสักพักหนึ่งเราก็จะเจอประตูทางเข้า เย้ ดู เก็บลมก่อน ประตูทางเข้า แล้วตอนนี้เราเข้ามาแล้วคนไทยเข้าฟรี นี่ตอนนี้ mission อีกความคิดหนึ่งเราพาเพื่อนเราเข้าวัดโพธิ์แล้ว เข้ามาแล้ว อันนี้จริงๆมีชื่อนะ ถึงแล้ว ทางวัดมีบริการถุงให้ใส่รองเท้าด้วย จะได้ไม่ต้องหา นี่เหมือนเรา นี่เราเข้ามาตรงนี้เราเห็น นอน ที่อยู่ด้านใน นี่เราถึงแล้วร้านพอดคอฟฟี่ สังฆะในเมียวมัคคิเอโต้ เย้ตอนนี้เดินมาถึง สะพานพุทธ แล้วกำลังจะเดินขึ้นไปมาง่ายโดยผ่าน ปากคลองตลาดเดินมาเลย
เดินมาเรื่อยๆเลย
ถึงแล้วสะพานพุทธเย้ นี่คือสะพานพุทธส่วนนั่นคือ โบสถ์ซานตาครูซ ตรงนั้น จะมาจะมาถ่ายรูปสะพานปีกุลตรงนั้น เจอแม่ค้าให้มาไหว้สักการะ อันนี้ นี่ มีเขาให้มาช่วย ทำบุญสักการะอันนี้ โอเคอยู่ๆก็ได้บุญ นี่เราเดินมาถึงสะพานปีกุลแล้วอันนั้นนั่นคือวัดลาดบพิตร แล้วก็ฝั่งตรงข้ามกันคือวัดลาดประดิษฐ์ ใช่ อยู่แค่นี้เองและนั่นคือ ที่เราเพิ่งไหว้ไปเมื่อกี้นี้ โอเค ตอนนี้เรากำลังเดินกำลังเดินเข้าไปที่วัด
ราชบพิตร
<laughs> เฮ้ย เข้าได้อยู่ไหม อ่ามีนักท่องเที่ยวอยู่ อันนี้คือวัดอารามหลวงชั้นเอก ว้าว เรามาถึงแล้วแต่ว่า เขาน่าจะมีงานเมื่อวานนี้ก็เลยเข้าไปไม่ได้เลยถ่ายได้แค่ข้างนอก ถึงแล้วป้อมพระสุเมนที่ถนนพระอาทิตย์นั่งตุกๆมาจากวัดราชบพิตร ร้านน่ารักมากเลย ชิ เอชคาเฟ่ โอ้ เบอร์รี่สดด้วย ของสดไม่ใช่แช่แข็ง ดีไหม
อร่อย
เย้ จบทริป เที่ยวพระนครแล้วเรากำลังจะกลับโดยรถไฟ ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย